ตำถั่วหอยนาลวกแซ่บๆจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องกูคู่กูคนนะเจ้าบ่ว่าเหนือกลางอีสานใต้ต่างประเทศต่างแดนป้าเมย์กินแซ่บขอสวัสดีเจ้าปะกับป้าเมย์แหมแล้วเจ้า วันนี้ป้าเมย์จวนมากินอันนี้เลยจ้า ตำถั่วเจ้าตำถั่วกับหอยนาค่ะ หอยป้าเมย์กินบ่เป็นเจ้าป้าเมย์กิน ว่าจะว่าครั้งแรกก็ได้นะเพราะว่าครั้งแรกที่ป้าเมย์กินแต่ป้าเมย์กินได้บ่กี่ตัวเจ้า มาเจ้ามากินด้วยกันค่ะ เป็นตำถั่วเนอะผักกับผักแกงก็จะมีแต่ผักขาเจ้าช่วงนี้ผักแปงเนาะ นี่ก็จะมีเม็ดกระถินค่ะ จะมีขนมเส้นแล้วจะมีแคบหมูแคบไก่จ้ะมาเลยจ้ามากินด้วยกันเด้อ ป้าเมย์ฝากกดไลค์ กดแชร์นะเจ้ากดติดตามให้ป้าเมย์ตัวเน้อ มาค่ะกินด้วยกัน แซ่บๆเนี่ย ป้าเมย์เห็นเปิ้นกินจ้ะป้าเมย์กินบ่เป็น แต่ว่า เห็นเขากินเหมือนอร่อยเนาะ ก็เลยอยากลองมั่ง จ้ะ น้ำส้มตำนัวๆนัวๆ เป็นหอยนา หอยหยังอะหอยโข่งหรือว่าหอยหยังนาเนี่ยแหละ ป้าเมย์ซื้อมาแล้วป้าเมย์เอามาเลี้ยงก็ในบ่อเต็มเลยค่ะ ข้าวปุ้น กับหอย ผักแพงค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ ที่ตลาดเขาไม่เอาอะไรมาขายเลยผัก มีแต่ผักขา สดๆเลย ป้าเมย์หอยเป็นหอยตีป้าเมย์เลี้ยงไว้ในบ่อจ้ะ ตำถั่วเผ็ดมาก แต่ว่าแซ่บ มดแดง ตำถั่ว <coughs> ใส่น้ำปูแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง เผ็ด ขออนุญาตกินน้ำเด้อ มาจ้ะ กินต่อ เป็นหอยที่เลี้ยง อันนี้ป้าเมย์ <coughs> บ่ขอกินเด้อ เพราะว่าป้าเมย์กินบ่เป็นเนาะ กลัว กลัวมันเป็นเส้นเมา ตำถั่ว อันนี้หัวใหญ่มาก จ้ะ หอยหอย เขากำลังจะไข่เพื่อนๆ แฟนมา อยู่นี่ อยู่นี่ กินไหม
โอ้โห มีการอ่านหนังสือด้วย
แฟนมาจ้ะ นางไม่ค่อยออกกล้อง จนออกกล้องกับมาออก เสียงดังหน่อยเด้อเปื้อนๆ อยู่ข้างล่างบ้านจ้ะ อย่างเอี้ยแหละ มันจะเสียงดัง เดี๋ยวเสียงนู่น เดี๋ยวเสียงเนี่ย ไมค์ตัวนี้มันดูดด้วย ตัวนี้ตัวใหญ่จ้ะ ปอแล้วเจ้าเปื้อนๆ สำหรับคลิปนี้ป้าเมย์ก็จะขอตั๋วลาก่อนเน้อเจ้า ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดแชร์หื้อป้าเมย์ตวยเน้อเจ้า สวัสดีค่ะ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า บ๊ายบาย